กลับมาในช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาติดตามการทำงานของกรมการข้าวนะคะโดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวกำแพงเพชรเขามีการสนับสนุนค่ะแล้วก็ส่งเสริมรวมไปถึงกระจายเมล็ดพันธุ์ที่ดีให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะส่งต่อเมล็ดพันธุ์ที่ดีเพื่อให้มีผลผลิตที่ดีแล้วก็มีคุณภาพติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ เมื่อถึงฤดูการทำนา แน่นอนว่าการมีเมล็ดพันธุ์ดีเป็นปัจจัยสำคัญในการเพาะปลูก การใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี มีความบริสุทธิ์ตรงตามพันธุ์ เป็นการลงทุนน้อย แต่สามารถยกระดับคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้นได้ กรมการข้าว ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวกำแพงเพชร เป็นหน่วยงานหลักในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว เพื่อสนับสนุน ส่งเสริม และกระจายเมล็ดพันธุ์ดีไปสู่เกษตรกร ด้วยการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวในท้องถิ่น ผ่านศูนย์ข้าวชุมชนหรือนาแปลงใหญ่ เพื่อให้เกษตรกรมีความรู้ความเข้าใจ และสามารถต่อยอด สร้างความเข้มแข็งและพัฒนาต่อไปในอนาคต สร้างรายได้อย่างมั่นคงสู่ครัวเรือน
เมล็ดพันธุ์ดีก็หมายถึงเมล็ดพันธุ์นะคะที่มีความบริสุทธิ์ตรงแต่ตรงตามพันธุ์นะคะ และที่สำคัญคือจะให้ผลผลิตต่อไร่สูง แล้วก็ ข้าวเปลือกมีคุณภาพดีนะคะ อีกทั้งมีความต้านทานต่อโรคแมลงต่างๆ ที่สำคัญ เช่น ต้านทานเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะคะ ต้านทานในเรื่องของโรคไหม้ แล้วเมล็ดพันธุ์ดีเนี่ยนะคะ จะต้องมีในเรื่องของมาตรฐานในเรื่องของความงอกนะคะ พันธุ์ปนข้าวแดงหรือความชื้นนะคะที่อยู่ในมาตรฐานของคุณภาพเมล็ดพันธุ์นะคะ ในส่วนเราเนี่ยก็จะมีขบวนการในการทำงานอย่างเป็นระบบนะคะ ซึ่งจะสามารถแบ่งขั้นตอนในการผลิตเมล็ดพันธุ์เนี่ย เป็นหกขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยก่อนที่เราจะปลูกปลูกข้าวหรือทำแปลงขยายพันธุ์ข้าวเนี่ย เราก็จะต้องมีการวางแผนนะคะ การผลิตไว้ล่วงหน้า อันดับแรกนี่ก็คือมีการสำรวจข้อมูล ความต้องการของเกษตรกร ระยะเวลาความต้องการ แล้วก็ที่สำคัญคือชนิดพันธุ์ที่เกษตรกรต้องการ ขั้นตอนที่สองก็คือนะคะ การจัดทำแปลงขยายพันธุ์ ในส่วนนี้เนี่ยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวเองไม่ได้มีพื้นที่ที่นาในการจัดทำแปลงเองนะคะ เราต้องอาศัย กลุ่มเกษตรกรผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเป็นผู้ผลิตให้เรา โดยในการทำแปลงเนี่ยเราก็จะมีข้อตกลง กับเกษตรกรว่า ในการจัดทำแปลงเกษตรกรต้องยอมรับนะคะคำแนะนำในการปฏิบัติดูแล แปลงขยายพันธุ์เพื่อให้ได้เมล็ดพันธุ์ตรงตามมาตรฐานที่เรากำหนด ในส่วนนี้นะคะ ศูนย์เองทำข้อตกลงเนี่ยในข้อตกลงเนี่ยศูนย์นะคะ จะซื้อเมล็ดพันธุ์คืนจากแปลงเกษตรกรทั้งหมดนะคะ โดยที่เกษตรกรเองก็ต้องมีความซื่อสัตย์นะคะ ไม่นำเมล็ดพันธุ์ที่เราผลิตได้ไปจำหน่ายให้แก่บุคคลอื่น ซึ่งอันนี้จะทำให้เราได้เป้าหมายตามที่ผลิตไว้ อันนี้ก็คือความซื่อสัตย์ของเกษตรกร หลังจากที่เราทำแปลงเสร็จแล้วนะคะ เราก็มีการซื้อเมล็ดพันธุ์คืนกับเกษตรกร เราจะซื้อเมล็ดพันธุ์นะคะในลักษณะ ข้าวความชื้นสูงนะคะ คือเกษตรกรเนี่ย เก็บเกี่ยวจากแปลงนามาเนี่ยก็สามารถที่จะขนส่งมาที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวกำแพงเพชร โดยไม่ต้องลดความชื้น ศูนย์เองก็จะบริหารจัดการตั้งแต่ การลดความชื้นจนถึงการบรรจุหีบห่อเลยนะคะ ซึ่งเราจะมีแผนกำหนดไว้เลยนะคะว่า ในแต่ละวันเนี่ยโรงงานเราสามารถที่จะ นำเมล็ดพันธุ์เข้าได้วันละกี่ตัน ซึ่งจะสัมพันธ์กับว่าในการปลูก พื้นที่เนี่ยวันหนึ่งเราจะต้อง บริหารจัดการว่าวันนี้เราจะเก็บ เกี่ยวข้าวพื้นที่เท่าไหร่เพื่อให้สัมพันธ์กับการปรับปรุงสภาพนะคะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ ก็ในเรื่องของการเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์นะคะ การเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์เนี่ยหลังจากที่บรรจุ ถุงนะคะถุงข้าวแล้วนี่นะคะ เสร็จแล้วเราจะต้องไปเก็บรักษาในโรงเก็บเมล็ดพันธุ์ที่มีการถ่ายเทอากาศที่ดีนะคะ ป้องกันกำจัดโรคแมลง เพื่อรอให้เมล็ดพันธุ์พ้นระยะพักตัว จึงจะส่งต่อขายให้เกษตรกรนะคะ ขั้นตอนที่ห้าก็คือระบบการควบคุมคุณภาพ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุด เนื่องจากว่าเมล็ดพันธุ์ที่เราผลิตได้เนี่ยจะต้องมีคุณภาพ เมล็ดพันธุ์ ระหว่าง การจัดซื้อตรงตามคุณภาพที่เรากำหนด เพื่อให้ได้ครับเมล็ดพันธุ์นี้มีการมีมาตรฐาน การควบคุมคุณภาพนี้เราจะทำตั้งแต่ก่อนการจัดซื้อนะคะ พอรถมาถึง รถบรรทุก ข้าวเปลือกมาถึงที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว เราก็จะทำการสุ่ม เพื่อวัดความชื้น ตรวจหาพันธุ์ปนข้าวแดง เมื่อผ่านมาตรฐานแล้วเราถึงจะ เอามาเทหลุมในการปรับปรุงสภาพต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่หก ก็คือการจำหน่ายเมล็ดพันธุ์นะคะ การจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ของศูนย์เนี่ยก็จะแบ่งเป็น สามส่วนด้วยกัน นะคะ อันดับแรกเนี่ยให้กับส่วนราชการ ในของส่วนราชการนี้ก็จะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือหน่วยงานต่างๆที่ มีความต้องการเมล็ดพันธุ์ดีเราไปในการทำกิจกรรมโครงการต่างๆเนี่ย เราก็จะขายให้กับส่วนราชการอันดับแรก อันที่สองก็คือ เมล็ดพันธุ์ส่วนหนึ่งเนี่ยกรมการข้าวจะสำรองไว้สำหรับช่วยเหลือเกษตรกรเมื่อเกิดภัยธรรมชาติไม่ว่าฝนแล้ง น้ำท่วมนะคะ เมล็ดพันธุ์ส่วนนี้ก็จะถูกกันไว้เพื่อช่วยเหลือเกษตรกร หลังจากที่เหลือแล้วนะคะ ก็จะเป็นโครงการ จำหน่ายให้แก่เกษตรกรทั่วไปนะคะที่จะสามารถมาซื้อเมล็ดพันธุ์ได้ที่ศูนย์นะคะเพื่อไปใช้สำหรับปลูกเมล็ด ปลูกนะคะ หรือ ในส่วนที่อยู่ห่างไกลนะคะศูนย์เองก็จะมี ตัวแทนจำหน่ายผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ มาซื้อเมล็ดพันธุ์ไปจำหน่าย กระจายให้สู่เกษตรกรที่ไม่มียานพาหนะหรือว่าห่างไกลได้ใช้เมล็ดพันธุ์อย่างทั่วถึงกันค่ะ
ปัจจุบันการผลิตเมล็ดพันธุ์ดี มีกฎหมายสำหรับเมล็ดพันธุ์พืช เพื่อเป็นเครื่องมือในการดูแลชาวนา ให้มีโอกาสเลือกใช้เมล็ดพันธุ์มากขึ้น ซึ่งนอกจากจะได้ประโยชน์ในการเพิ่มผลผลิตให้สูงขึ้นแล้ว หากมีการควบคุมอัตราการใช้เมล็ดพันธุ์ตามที่เหมาะสมกับวิธีปลูก ตามที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวกำแพงเพชรแนะนำก็สามารถช่วยลดต้นทุนการผลิตของชาวนา ลดการระบาดของโรคแมลงศัตรูข้าว รวมถึงส่งผลต่อรายได้ของชาวนา ที่จะมีผลตอบแทนจากผลผลิตข้าวในแปลงที่มากขึ้นอีกด้วย
ก่อนที่เราดำเนินการจัดทำแปลงขยายพันธุ์นะคะ เกษตรกรเราอะ เราต้องมีการที่ถ่ายทอดความรู้ในเรื่องของการผลิตเมล็ดพันธุ์ ทุกขบวนการ แล้วก็มีการออกติดตามให้คำแนะนำ ของเจ้าหน้าที่กับเกษตรกรมีปัญหาก็ได้ช่วยแก้ไขปัญหา และเกษตรกรเองนะคะ ก็ต้องมีความขยันมีความตั้งใจที่จะทำแปลง ให้ผ่านมาตรฐานที่เรากำหนดนะคะ เมื่อผ่านมาตรฐานตามกำหนดแล้วเนี่ย ศูนย์ก็ทำข้อตกลงไว้ว่าเราจะซื้อ เมล็ดพันธุ์สูงกว่าราคาข้าวเปลือก ในท้องตลาดไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นในส่วนนี้ก็คือ เป็นเหมือนกำลังใจนะคะเป็นแรงใจที่ให้ให้เกษตรกรเนี่ยมีแรงที่จะปฏิบัติดูแลเมล็ดพันธุ์เขาอย่างดีเพื่อให้ได้ผ่านมาตรฐานนะคะ